ขี้เดือนไปไส้เดือน
ไปไส้เดือนจ้า
ไส้เดือน นี่ดิ ตัวน้อยๆ
ไหน
นี่ดิ
โอ้ ตัวใหญ่เนี่ย
นี่ไหม นี่
เออ ใช่เหรอ
สองตัว
อ่อน
ต้นอ่อน
นี่ นี่ เติ้งจับไหมเติ้ง น้องในชุดนอน เอื้อยก็อยากได้บ่ เอา สอง
สอง
น้อยใจ
นี่ดิ
เฮ้ย สีบ่หยิบแม่
นี่ โอ้โห โอ้ หลายแท้
ตัวใหญ่จังซี่แม่ ตัวน้อยๆ มันมักเบ็ดเกาะมืออยู่อย่างนี้
มีเสียง
เปิดตัวนี้ ออกไหม
โอ้
นี่สนิทบน
นี่ดิ จี้ซ่อน จี้ซ่อน เอาจี้ซ่อน
อ๋อ ตัวใหญ่เดี๋ยววะ
ขึ้นมาจำเก่าก่อน
เอาเลย
หายใจหมด
อะไรวะ
นี่แหละ
ไกลกับว่า
อร่อย
มันเอาดอก มันเกี่ยวยาก เป็นเบอร์ไง
เนาะ
เออ แค่นี้แหละ
นี่ นี่เปิดเบิ่ง
มาบ่นี่ มาอ้อมปลา
งัดออกยังไง นี่ นี่
ฮะ
มันคือออกไปได้
โอ้ แล้วเห็นแต่ปลาคอ ปลาคอมันตายก็เห็นแต่ปลาคอ
โอ้ นี่
นี่
แล้วปลาเข็ง นี่ ในปนกิน
ครับ อยู่ไส
อยู่ไส
มันไป บ่กูได้เบิ่งดอก บอกบักจกมา
ฮะ
เอาจกมาจังวะ
จก
เอาจกน้ำจับมาไหม
จกมีบ่
บอกยังไงเลยเดี๋ยวนี้ โอ้ เย็บแล้วบ่ เอากูเดินบอกยังไงเลย เอ้ย เอาจกมา
เอา ไม่หรอก เอาขี้ไก่มาหว่านไว้ไง กินขี้ไก่ กินนี่
ขี้ไก่
อยู่นี่นะ
อันนี้ว่าตักตีนเองนะ
ตีนแล้วดอกมันตีนผู้อื่นเหรอ
มีอยู่บ่ นี่ มันเหมือนจะโต
อยู่ไส
เอ้า กินหม้อเจ้า
มีของเราแล้วมันจะรับ
แม่น ตอนนั้นมันไต่ออกมาบ่
กินหอดของมัน
คุณว่าเดียว นี่ คุณว่าเดียวนี่ เออ ว่า มีบ่ล่ะบ่
เงากล้วย
เออ นี่
เงากล้วย เงากล้วย
อ๋อ มื้อนี้มีตัวใหญ่
ขี้เห็บเลยเนี่ย
หลาย
เอ้า ได้บ่ล่ะ
นี่เส
เออ บ่มีหรอก
อย่าหา